สวัสดีค่ะ พบกับเราช่อง พายวันชัยนะคะ
ครับ
วันนี้ก็
ครับบนสูง
พาพี่วันชัยนะคะ มาเล่นน้ำนะคะ
บนสูงครับเปา
อาบน้ำคลายร้อนนะคะ ในช่วงบ่ายๆเนาะ
ครับเปา
เย็นสบายไหมครับ
บนสูงเปา
เล่นใหญ่เลยนะคะ พี่วันชัย มาเล่นน้ำนะคะ นานๆจะออกมาเดินทีก็ได้ยืดเส้นยืดสาย ยืดเส้นยืดสายแล้วก็ได้ อาบน้ำสบายตัวเลยนะคะ ว่ายน้ำแล้วนะคะ ก็เป็นพื้นที่ นะคะ โดยรอบเนาะหนองน้ำน้ำมูลนะคะ ช่วงนี้น้ำจะขึ้นนะคะ น้ำเยอะมากๆเลย วันนี้ก็ อากาศร้อนนะคะ ก็เลยพาพี่วันชัยนะคะ มาอาบน้ำนะคะ เล่นน้ำมุดน้ำเอ้าทำไมรีบจัง <laughs> ทำไมรีบจังเลย
น้ำลึก
สวัสดีครับ
ครับเร็ว เสียง
เล่นน้ำใหญ่เลยนะคะ พี่วันชัย น้องน่าจะมีความสุขเนาะ ได้เล่นน้ำดีใจใหญ่เลย ดูสระผมด้วยไหม ได้ยาสระผมมาด้วยไหมครับ ขอเสียงหน่อย
ครับเร็วเสียง เสียงครับ แน่ <laughs> เย็นสบายเลยนะฮะ
น้ำเย็นมากเลยใช่ไหมพ่อควาน เล่นน้ำ <laughs>
ต่อน้ำเล่นนะ
เย็นสบายเลยนะคะเพราะว่า
เต็มน้ำเลย
ในช่วงกลางวันแดดก็ร้อนมากเลยเนาะพ่อควานเนาะ วันนี้ก็
เต็มน้ำเลย
นะคะให้พ่อควานทาสีนะคะกันสนิมเสร็จก็ พาน้องนะคะออกมา เดินเล่นนะคะ เล่นน้ำผ่อนคลายนะคะในช่วง บ่ายๆนะคะ เย็นไหมครับ เย็นสบายไหม ทำไมไม่ล้างหน้าให้หน่อยวะเล่นดินแล้ว อย่าเป่าหมาเด้อ เล่นโคลนนะคะ
ไปไหนอีก
ไม่ใช่อยากจะขึ้นแล้วบ่
หายหรือยังครับ เดินไปถึงบ้านก็ตัวแห้งเลย
พอหรือยังลูก สบายตัวหรือยัง
ฮะ
ไม่ว่าพี่วันชัยสบายตัวหรือยัง ไม่ใช่มีอะไร เข้ามือแล้วบ่ทำไมเป่าแบบนั้น
มาเล่น
น้องเล่นนะคะคือเล่นจกโคลนแล้วก็จะเล่น เป่านะคะ ทำไมหมุนไปหมุนมา
เล่น
แต่พี่วันชัยจะเล่นน้ำเล่นแบบนี้เลยนะคะน้องจะไม่แบบเล่นเปี้ยวป้าเปี้ยวป้านะคะจะไม่วิ่งไม่อะไรนะคะ ดูข้างหน้าเขาใหญ่เลยนะพ่อควานเนี่ย น่าจะผ่อนคลายนะคะอากาศร้อน
วันศุกร์
เย็นสบายเลย
ลุง
พูนเป่าไปพูนนั่น เป่าน้ำ สงสัยไม่อยากขึ้นมั้งนี่
สบายตัวเลย
สบายตัวเลยนะคะพี่วันชัยของเรา ผมก็ยาว ขึ้นต้องตรวจสอบดูด้วยนะคะว่ามีตัวอะไรนะคะจะกลับไปบ้านด้วยไหม ต้องตรวจสอบด้วยนะคะเพราะว่ากลัวปิงเนาะกลัวปิง ทั้งอยากกินหญ้า ทั้งอยากเล่นน้ำ เป้า เคี้ยวหญ้า ก็ คงจะสบายตัวมากๆเลยนะคะไม่อยากขึ้นเลย
ตายเลยนะ
เล่นอย่างสบายไม่อยากจะขึ้น ฝั่งเลยนี่เดี๋ยวนานเกินเดี๋ยวกลัวปิงกัดลูก ขึ้นได้แล้วมั้ง
หญ้าตรงนั้นสวยๆเลย
ไปไม่ได้ดิ
ไป นู่นไอ้ตรงทางที่เราเดินมา ไป
พี่วันชัยก็จะขึ้นแล้วนะคะ
ขึ้นฝั่งนี้เลย
มาลุ้นกันนะคะว่า จะขึ้น ไปแบบไหน <laughs> ทำไมน้องไม่ไปตรงนี้พ่อควาน
ลึกน้ำตรงนี้
โอ้น้ำลึก ไปแล้วนะคะนะ อันนี้ก็โดยรอบนะคะบรรยากาศบ้านเราก็จะธรรมชาติแล้วก็ปลอดสารนะคะแม่ๆคะ ไปแล้วนะคะ จะขึ้นฝั่งแล้ว คือเขาไม่ได้เดินนะคะแม่ๆคะว่ายน้ำเลยนะคะนั่นไม่ได้เดินนะคะจะว่ายเอาเลยนะคะ เพราะว่าน้องช้างก็ว่ายน้ำเป็นเหมือนกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ พาพี่วันชัยมาเล่นน้ำนะคะผ่อนคลายนะคะให้ได้เย็นสบายตัวก็ นะคะแม่ควานก็ขอนะคะฝากนะคะผลไม้ออนไลน์นะคะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารนะคะ เพื่อเป็นคะแนนนะคะแม่ๆขาสมทบทุนนะคะ โครงการสร้างบ้านพี่พายวันชัยนะคะ ก็ฝากโครงการสร้างบ้านพี่พายวันชัยด้วยนะคะ แล้วก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะคะให้ ช่องพายวันชัยด้วยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ